เอาละครับประเด็นข่าวสุดท้ายบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมชาติไทย วันแรกนะครับที่สนามกีฬามอก่อนลงแข่งขันคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ นัดแรกในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับไปติดตามรายละเอียดครับ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณสนามกีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบรรยากาศการฝึกซ้อมของนักกีฬาทีมชาติไทยช้างศึกไทยก่อนลงแข่งขัน คิงส์คัพ ครั้งที่ ห้าสิบ ณ จังหวัดสงขลาในนัดแรก สิบเอ็ด ตุลาคมนี้มีแฟนบอลร่วมรับชมและติดตามการฝึกซ้อมแบบติดขอบสนามครับโดยในวันนี้ครับตรงกับวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอีกหนึ่งวันที่แฟนบอลจะได้ร่วมติดตามการฝึกซ้อมของทีมอย่างใกล้ชิดทั้งในช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและช่วงเย็นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ทุกนัดครับจะแข่งขันที่สนามกีฬาตินสุรานนท์จังหวัดสงขลาโดยมีโปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้ครับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซีเรีย นะครับพบ ทาจิกิสถาน เวลา ยี่สิบนาฬิกาทีมชาติไทยเจ้าภาพนะครับพบฟิลิปปินส์ซึ่งผู้ชนะจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนผู้ที่แพ้นะครับก็จะแข่งขันกันในนัดชิงอันดับ สาม ในวันเดียวกันโดยมีกำหนดการดังนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีรอบชิงชนะเลิศอันดับ สาม และเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ โดยทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันจะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง และ Facebook YouTube ช้างศึก Official แฟนบอลที่สนใจสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม และจุดจำหน่ายไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาหลัก สิบเอ็ด สาขาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รวมถึงสถานที่จำหน่ายบัตรจริงในตัวเมืองสงขลาดังนี้ครับจุดที่หนึ่ง ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลหาดใหญ่เริ่มจำหน่ายเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ในส่วนของจุดที่สองครับอาคารสำนักงานสนามกีฬาตินสุรานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา จุดที่ สาม โรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาสงขลา และจุดที่ สี่ บริษัท Masterpiece and Crochet จำกัดครับ ราคาบัตรประกอบด้วย โซน ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู บี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดี นะครับ ราคา หกร้อย บาท และ Away หกร้อย บาท โซน E ห้าร้อย บาท โซน เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม สามร้อย บาท โซน เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม สามร้อย บาท โดยบัตร หนึ่ง ใบต่อ หนึ่ง วันนะครับ สามารถเข้าชมการแข่งขันได้ถึง สอง แมตช์ด้วยกันครับ นั่นก็คือเกมการแข่งขันนะครับ Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบ นัดแรกที่จะมีขึ้นที่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ทุกนัดของการแข่งขันก็จะใช้กีฬาสนามกีฬาตินสุรานนท์จังหวัดสงขลานะครับ ก็ให้ติดตามชมได้นะครับ ทั้ง ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง Facebook YouTube ช้างศึก Official แล้วก็ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ ราคาบัตรราคาตั๋วต่างๆเนี่ยครับสามารถซื้อได้ทั้งหมดทั้ง สี่จุดสี่ โซนนะครับในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และในพื้นที่อาคารสำนักงานสนามกีฬาตินสุรานนท์อำเภอเมืองสงขลาด้วยครับ นั่นก็คือเรื่องของเกมการแข่งขันที่จังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพนะครับในครั้งนี้ Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบ เจอกันนะครับในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ